ดูในเกมไม่ครับเอาชีวิตรอด
มาเร็ว มาเร็วอยู่ไหน
เอาชีวิตรอดใน one block ก่อนนะครับ
ก็นั่งนี้ อยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันเปลี่ยนตัวมาอยู่นี่
จากคลิปที่แล้วก็ ก่อทางนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เออ
จากทำฟาร์มสัตว์ในคลิปนี้มาล้อมรั้วสัตว์นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อขอรายการได้ไปเลย
เอ อเออ เออ
เก็บเก็บเก็บอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับและกดคอมเมนต์มาเยอะๆ
โอ้ แล้วกระโดดไปนั่งหลังไหม
ด้วยนะครับขอบคุณครับ อ่ะเริ่มเลย
ด้วย
อ่า
ลูกอ้วน
โอเค
นี่กับลูกอ้วน
เดี๋ยว อ่าเอาไม้มาเยอะๆเลยครับ
ว้ายเดี๋ยว
เอาเอาไม้นี่เลยครับ
โอ้ย
ไม้ขาวเลยเลย
บายจะไปแล้ว
เอามาเยอะๆเลยครับเก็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 บ
เราตายคนเลย
เอามาเยอะๆอ่า
มันเป็นไร
ทำเลย อ่า
เดี๋ยวก่อนผมขึ้นรถดีกว่าง่ายเพื่อนอย่าออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาค้อนก่อนเอาเอาค้อนออกก่อน
ผมขึ้นรถ
อ่า
ไปแล้ว
ผมเล่นจากไม้มาครับอ่า ก็
กระโดด
เอานี่มาอีกหน่อยอ่าแค่นี้
จะกระโดด
อ่า
นี่ฉันคุย
อีกหน่อยนึง
ไปง่ายมาก
มาเลยไปกับโรงแรมหมดเนี่ยไปจะเข้าบ้านพักกู
อ่า
ไปง่ายมาก
เก็บเก็บเก็บ เก็บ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 
ไปอย่างง่ายเลย
อ่าถ้าอยากมานี่เลยเข้าคำมาเลยครับ
อันแต่มาบอกไปบุญกับมาวันแล้วนะบอก
เดี๋ยวคิงซื้อให้
มาหนูย่าหนันแล้วย่าย่าหนันแป๊บ
นะครับ เราไปทุกไป อ่า
ดูได้ไงอ่ะ
ข้ามก่อนเลยครับอ่า
ดูได้ดูได้ไงอ่ะ
และเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเข้าก่อนนะครับ
ฮะดูดูชื่อผมได้ไงอ่ะ
อ่าใครอยากมานี่ได้เข้ากันมาเลยครับเดี๋ยวคิงซื้อให้ นะครับอ่า รั้วแค่นี้อ่า
เออสมันเรายังสมัน
และขุดนี้ ขุดก่อนเลยครับเอานี้เลื้อออกก่อนนะครับ
เออเอามาเอาละเมื่อจะไปจ่ายเอามือก่อนไปเอาเอง
อ่าเอาสัตว์ออก ออกมา
เออ
คนในออกมาเลย
เองอะตัวเองก็เอาคาราวาน
อ่า
ตกเดี๋ยวตก
เด้อ เดี๋ยวเช้าเอามา
ที่นี่ตรงนี้อึดอัดอ่า
คาราวานคาโทรสั่งของมัน
อ่าข้ามก่อนเลยครับ
จ้า บอกเขาแล้วว่าอย่าไปเอาไว้ถูกนะ
และเอาเอาฟางเข้ามา
คนก็ขายอยู่ตรงนั้นตลาดสด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยายรั้วทีหลังครับอ่า
เออจ้า
อ่าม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 า
เอาขอบคุณค่ะ
โอ้ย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 
เร็ว
โอ้ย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 
ไป
เอ่อขยายรั้วก่อนครับขยายรั้วก่อน
จอยแล้วจอย
มันหนังอ้อม
ออก
วัวเยอะ
ดูดิ
วัวเห็ดเยอะ
เราไปได้
ถ้ามันบอกมา
เยอะเลยอ่ะ
แล้ว
บอกเขาแล้วมันก็มาทั้งหมด
เราทุกๆครับ
ใกล้ถึงนู้น
ข้ามก่อนเลยครับอ่า
ไปรถไฟดีกว่า
เอา เอา
เธอไม่ไปรถไฟกับฉันหรอก
เอาหมูมาเอาหมูก่อนเอาหมูก่อนครับอ่าเอาน้องหมูมาก่อน อ่า
ทำไมกูจะขึ้นนี้เลย
ขุดนี้อ่า หมู มา นายมา อ่า มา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 
ยาติดลุกอ้วนอยู่
นายอยู่นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ลุกอ้วน
รีบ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 อ่า
ลุก ลุกอ้วนไงต้นอ้วนไง เนี่ย
โอ้โห
จะได้ไม่ให้
เราติดตรงนี้อยู่อ่ะเราติดตรง
โดน creeper ระเบิดใส่อ่า
เนี่ย
ว่า
ก็เร็วๆลงมาหาฉันฉันอยู่นี่เนี่ย
เอ่อ ทับรั้วก่อนครับทับรั้วก่อนครับ
โอ้โห
อ่า
เราดูอ่ะ
รั้วจึ๊บ
เร็ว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 
เอารั้วมาเยอะๆเลยครับผม
เอออยากรู้อะไรอยู่ตรงนี้ไง
จึ๊บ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 อ่า
ฉันไม่รอแล้วไป
วัวเห็ดนายเดี๋ยว
เนี่ยไงอยู่ตรงนี้ไง
เออไปหา
วัวเห็ดไม่ได้เจอแสงครับ
เร็วเร็ว
<laughs> เห็ดหลังไม่ว่าเรื่องแสงอ่ะครับ
มันไปช้า
อ่า ว่าเจอฟาร์มวัว
อันนี้เราไปขี่เป็น
รั้ววัวก่อนนะครับ จะได้เอนซานเนี่ย
ตอนนี้ฉันไม่รอฉันขึ้นไปเยอะแล้ว
เอนซานเคเบิล
โอ้ผมขึ้น
จึ๊บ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  มาเจอไนมอนเลย
มาแล้ว ไหน
นันมูไนมอน โอ้โหขาดอีกรั้วหนึ่ง
โอ้ยเห็นฉันไหมเนี่ย
เครื่อง เรา อ่าอย่าเอารั้วก่อนครับ
เธอเห็น เร็วๆตามตูดมาเลย
อ่า จึ๊บอ่า จึ๊บอ่า
เธอ
กระโดดไม่ได้
เดี๋ยวเอา ร้อยแหละ
เออกันระเบิดเรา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 
แหละมา
เอาระเบิดเลย
เรา
จึ๊บอ่า
ตาย
ตามมาทีหลัง เอารถ
ผมมีพี่เอ๊ะเหล็กเยอะเลยครับ
ไม่บอก
ไอ้
อ่าไม่รู้เอามาทำอะไร
เอารถ
ทำไมเอาหมาไม่
หรือเอามาขุดในมัน
ไม่ได้เอารถมันนอนไม่ได้
ได้แต่นูนในมันอ่ะ
เอารถ
ว่าเห็ด
ตำรวจมาแล้ว
ว่ากำลังออก
เร็วเพื่อ
อ่ะ
เย้
เอาว่า
อุ้ย อุ้ยอันนี้
เห็ดดีกว่าครับ อ่า
ไปเลย
ว่าเห็ดนายมา มานี่
ไป
เห็นไหม
ว่าเห็ดนายมา
อยู่ไหน
แยกแกะเดี๋ยวก็ขละมาครับอ่า ล้อมรั้วก็ล้อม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 หมด อ่ะ มามามา หรือ
เอ้ยอยู่ใกล้ๆแบคอน
หรือสารพัดที่เลย
เธอตามมาไม่ทัน
อ่ะเอานี้ก็ได้ครับ รวมๆไปเลยครับอ่า
ใกล้แล้ว
เธอหาเจอเหรอ
ได้ๆ อึดอัดไหม
หรือว่าเธอหาไม่เจอ
เก็บก่อนเก็บก่อน
คนบังคับ
อ่า
ว้าวโอ้โห
จบจบจบ เดี๋ยวเราสู้ไปนะครับ
บนพื้นอ่ะเราจะว่าลงบนนี้ก็ได้
เออแกะหายไปไหน
ไม่ได้ฉันจ้าถึงจ้า
พอดูครับ อ่า เราต้องฟังอีกแน่ๆไม่ได้
เออ
อ่า
เดี๋ยวจ้า
ก็คือไก่
เออ
เราต้องฟังไก่ อ่าขอนอนก่อนขอนอนก่อนขอนอนก่อน
นั่นไงฉันเห็นน่ะ
อ่า
กำลังไปรับ
อ่า
อืม
เอา
โอเคเดี๋ยวเอาไม้มาก่อน
ไปไหน
ไม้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 
เนี่ยนี่ มารับแล้วเพื่อน
ใช้ไม้ออกก็ได้ วัว
เฮ้
แกะหายแกะหมด
ย เฮ้ยลงไปตรงนี้
แกะแกะเหลือไหม ไม่เหลือ แกะหายหมด
เฮ้ยสุนัข
แกะผมหายหมด จริงๆครับ
สุนัข
เหลือแค่ตัวเดียว อ่า แกะผมอยู่เหลือคนเดียว อ่ะ คนเดียวแหละ จริงๆครับ แกะผมอยู่ตัวเดียว คนเดียว อ่า เหลือแค่วัวธรรมดา
น้องหมา
อ่า
ถอยหลัง
แกะเดี๋ยวทำฟาร์มไก่ด้วยครับ อ่า
เย่
อ่า ท่านผู้ชมดูดอทอาหารด้วยครับผมไม่หิวเลย
ฉันกระโดดได้นะจ๊ะ
<laughs> เพราะว่าตายรัวๆ อ่า
กระโดด
โอ้
กบกายมั่งและโดน
ย
creeper ระเบิดมั่งและ
นี่คืออะไร
รอฉันก่อนรอฉันก่อน
ซอมบี้ กบ กายมั่งก็มีเยอะเลยครับ อ่า
โอ้ยมาขึ้นรถ
จึ๊บ อ่า เดี๋ยวผมของผมทำคนเดียวเลยครับอ่า
ขึ้นรถเพื่อน มานี่
เดี๋ยวก่อน
เร็วๆฉันรอ
โอเค ก็ทำบล็อกก่อนเลยครับ
เดินมา
อ่า
เดินมา
เดินดู
เดิน
มีมัน
เร็วก่อนที่ฉันจะไป
จะไม่มีกดกรามเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอย่า
เร็ว
โอ้โหทำไมมันมันยาวเลย
ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เดินนาน
อ่า
ฉัน
มาก
เริ่มเลย
ไปแล้วนะคุณไปเล่นก่อนนะ
และเอ่อ
ฉันไปอยากไปทางนู้น
ทำรั้วแถวแถวนี้ อ่า อึดอัดนิดหน่อยต้องขอโทษด้วย
อ๋อ ไม่ใช่ไปทางนู้น
ครับ อ่า
ฉันจะไปเอารถ
จุบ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 อ่า
เธออยู่ไหนนะ เออ
แจ้ห้องหาเอาแกะมาก่อน
นี่ไง
ก็มาไป
เอาแกะก่อน เอาแกะ เอาแกะ
ขึ้นรถ
แกะคนเดียวนะครับ อ่า
เราเห็นนายแล้วนะไปแล้ว
จุบ จุบ จุบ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 
มาเร็วๆสิอย่าช้าสิ
จุบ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 อ่า
ไม่เห็น
กายมา
ไม่เห็น
นายมา
เธอกระโดดเหรอ
นายนาย นายมาเลย มา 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 มา
ฉันเห็นนะ
และอุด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 ไว้ก่อน อุดไว้ก่อน อ่า
ไปเลย
กายมา ตัวสำคัญมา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 
เร็วๆอย่าช้า
มานี่มานี่
ได้แล้ว
มานี่มานี่ อ่า
อันนี้รองเท้าอย่างเร็ว
สถานฟาร์มสัตว์นะครับอ่า
อย่าช้า
หมูก็มา
ขาดี
ว่าสำคัญสำคัญมาก อ่า เพื่อ
ไหม
รถชิ่งมา
อ่า ก็คือ
โอ๊ยเพื่อนอะไรนี่
แกะ แกะ
ช่วยด้วยเพื่อนลุง
เดี๋ยวแกะคนเดียวละ
มาขึ้น
เอาอะไรไง ท่านผู้ชมเอาอะไรครับ
โอ๊ย
เอาแกะนี่ผมไม่อยากแสะเสะออกมานะ เดี๋ยวโกงเกิน
โอ้ยแล้วก็มาเหม็นเขียว
โอ้
มานี่ ฉันอยู่นี่
เดี๋ยวปลุกปลุกอ่า
ไป
ไป
และเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
เออนั่น
มีที่ถอดนะครับ ก็ก็ก็ เดี๋ยวผมเขียนชื่อให้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็เอานี้มาก่อนทำรั้วอีกหน่อยครับ
เฮ้ยฉันนั่งไหนฉันไม่มี
อ่า จะได้ แกะมา ผมไม่แกะเหลือ นี่แค่แกะธรรมดา กับกูรัวทำไม
อะไรเสียงเลย ฉันหาเธอไม่เจอแต่เธอ
เฮ้ ของข้าผิด กูรัว โอ้โห
ไป
เอามาก็ได้
ฉันไม่รอเธอ เธอไปทางไหน
ครับเกิน และไก่อยู่ในล้อหมูเรียบร้อยแล้ว
เราหายตัวอยู่ ฉัน อยู่คนเดียวนี่
ขอบคุณมาก
อ้าวในบ้านนี้อ่ะเออ
น้องวัว ไม่ใช่น้องวัวน้องไก่
อยู่คนเดียวอยู่
คุณใครไม่คุณใครคุณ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 แปะอ่า
ว้าย
เอ่อ ก็เนี้ยไล่รั้วฟรีนะครับอ่า และวัวและวัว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 อ่า ไก่ด้วยไก่ไก่ไก่
ไปละกระโดด
นายอย่าเอาอย่าเอาอย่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 าอ่า
ตามกระโดด เธอโทษดี
เรียบร้อย อ่าสะพานได้ไหมก็ได้อยู่ได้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 
เอาเร็วๆอะไร
อืมก็ได้เลยครับ อ่า จะได้มีอาหารกิน และไก่ด้วยนายด้วย
โอ๊ยเร็วเร็ว
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดคอก่อนเป็ดคอก่อนเป็ดคอก่อนเดี๋ยวไม่ให้มันเกิดเกิด
ไม่ต้อง อะไรแล้วโอ๊ย
ตรงนี้อ่า
เอา
ตรงนี้อ่า และก่อนนี้นะครับ
ฉันไปกับเพื่อนเด้อ
อ่า
เพื่อนกระโดด
ครับที่นานหน่อย
โอ้ย แล้วมันไปยังไงได้
อ่า ต่อเลยครับ อ่า
เอ้ย
สบายนิดหน่อยครับอ่า
เอ้ ย เอ้ยอยาก
อ่า
โอ้ยเดินตามทาง
อ่าพอลีเลย
โอ้ยเพื่อนอย่าโดนพี่แมง
อ่า ไม่พอลี ครับล้อเกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับอ่า
โอ้ ย โอ้ ย โอ้ย
แกะไม่เหลือ
โอ้ ย
ผมหาแกะแกะไหนครับ ท่านผู้ชม
เพื่อนไปเร็วๆหน่อย
ผมหาแกะแกะไหน นะ แกะไม่เหลือและ
เร็วมันจะขึ้นรถ
ปูพื้นนี้ยังไม่เสร็จอีก
ใครเอามันไม่ไปเนี่ย
ก็ไม่ใช่ครับ
ไปละ
ค่อยๆเป็นครับกันไป
อ๋อมันติดอันนี้
อ่ะ เดี๋ยว
ไป
แกะเหลือแกะเหลือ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 อ่ะแกะแกะน้ำกันมาก็ได้ครับนะ แกะ นายมา แกะน้ำกันนายมา แกะขาวด้วยเอาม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 า ดูที่ดูดีๆอ่า แถวแถวนี้โหดร้าย อ่า ถ้านายดูแถวแถวโหดร้ายก็นายไม่รอด เข้าใจไหมอ่าแกะ
เร็ว
อ่า อ่าว่าเหตุนายไม่ใช่
เธอไม่ต้องขยับตัวฉันเปิดรถไฟแล้ว
ที่นี่ นายอยู่ตรงนี้อ่า
เธอไม่ต้องขยับตัว
มา
ฉันจะเอาเธอออกไป
ตัวฟันนี่อีก อ่า มาได้ได้เรื่อยๆเลยครับ
ไป
อ่า จะได้ไม่หากินเยอะๆ และรูนี้ โดน creeper ระเบิดตายครับอ่า
เล่นเธอเล่น
เยอะ
เล่นรอบๆอ่า
ไม่ไหวอะหนูไม่อยากเล่น
เธออยากจะทำงานนะ
อ่า วางก่อนเลยครับ
เออ
อ่า
เล่นดีเข้ามาตัวฉัน
ของขอมาสักสองได้ใช้ผู้การสามสองคนด้วยครับจะมาข้ามก่อนนะครับวันพรุ่งนี้ อ่า
โอ้โห
และ ทำ
ไปเลย
และคลิปคลิปหน้าจะทำ
เย้ ไปเลย
เจ๊ปามหินดีๆครับอ่ะตรงนี้
ก็เด็ก โอ๊ยไม่เนาะ
ใกล้ๆไม้อ่ะ อ่ะ
Let's come
ทำดีๆด้วยครับอ่ะเดี๋ยวขุดหินไปเรื่อยๆก็
เอาเร็วๆ เธอมันมันมีใคร
ก็เสร็จนะครับอ่า
ช่วยด้วย
ผมทำนี้ดีๆครับอ่า
ฉันไปไหนนะ
ขุดไปเลยครับอ่า
ว้าย ว้าย
อ่ากลับมา ได้ต้องหาของด้วยครับในนี้ และหาไม้อีกหน่อย อุ้ยไม้ขาวเอ
ยังไงมันไม่ไม่รอเนี่ย
อ ของเกมอ่ะของของของผมเกม
ฉันก็มีเกม
เอาเพชรมาก็อะไรนะ
เธอเข้ามาก่อนเดี๋ยวฉันจะ
อ่า ชูก้าเคไม่มี ต้องการชูก้าเกมา
โอ๊ย
ทำฟาร์ม โอเควันนี้ครับสำหรับคลิปนี้
อุ้ย ไปไหนฉัน
อัพอัพอัพ
โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ
โอ๊ยอย่าดี
อัพ
โอเค
อัพ วอด
ก็
เย
โอเคสำหรับคลิป้นี้นะครับ
วอด
ชาวฟาร์มสัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคลิปหน้าจะขยายก่อนนะครับจะทำโรงงานทำเอ่อ
อัพ อัพ อัพ
ทำที่ขุด
ไปเล่นเกมด้วยดิ
เอ่อ ฟาร์มหินก่อนนะครับจะชอบอย่า
ไม่มีใครเล่น
อยากเล่นด
ลืม กดไลค์กดิติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ และกดคอมเมนต์มาเยอะๆด้วยนะครับ
เดี๋ยวอะไร เล่น
ของของนะครับสองได้และผู้การสะสองคนด้วยนะครับ
อายุ เอ้ย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ
บอแม